ทางฝั่งฉลองขวัญยังไงครับ รักษาประตูส่งสัญญาณให้เพื่อนแล้วดูเชิงครับพี่บอกว่าแต่ว่าดูเชิงก็จะหมดครึ่งหลังแล้วนะจังหวะนี้
การแข่งขันอัฟฟานมูเทียร่าคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับ การแข่งขัน
ฟุตบอล อัฟฟานมูเทียร่าครับสามจังหวัดชายแดนใต้กับผมมีจังหวัดยะลาสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับสู่บอลความสำคัญของโครงการนี้ ที่มุ่งพัฒนาศักยภาพนักกีฬาร่วมของเยาวชนและประชาชนทั่วไปซึ่งรายการในวันนี้เราจัดในระบบสี่ทีมชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับโดยถ้วยรางวัลชนะเลิศจะเป็นถ้วยรางวัล
ท่านบรรเจิด พลาไสยนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาสนะครับ ท่านอามีนบินนิแวงเป็นผู้แทนของท่านผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะครับ พลโทสันติคุณนะห่างหายไปนานนะครับสนามนี้นะครับผมคุ้นเคยสนามนี้ดีนะครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเรามาเชียร์ทีมนราธิวาสสนามนี้เต็มสนามนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอกล่าวสวัสดีนะครับน้องๆทุกคนนะครับเป็นเด็กของเทศบาลแล้วก็ไปอยู่กีฬาเฉลิมพระเกียรตินะครับ โรงเรียนเฉลิมนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยเรื่องของกรรมการเบยงก็อยากให้พวกเราเคารพในการตัดสินใจของกรรมการกรรมการว่ายังไงพวกเราตรงนี้รอบหนึ่งนะ เวียนมาทางนี้รอบหนึ่ง เวียนมาทางนี้รอบหนึ่ง เวียนมาเลยเวียนมาเลยโอเคโอเคเดี๋ยวเวียนนิดนึงโอเค
มูเทียร่าครับ สองพันยี่สิบสาม ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมดีนดีนาดีจริยาพงศ์รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ ตอนนี้เราอยู่ในนี้ยังไงโอ้โหเกือบไปแล้วฮะ ทางฝั่งทีม เฉลิมพระเกียรติยะลาถือว่ามาจากต่างแดนครับสกอร์ตอนนี้ศูนย์ต่อก่อนครับเอาครับมาโยกมาทางกาบขวายังไงโอ้โห ทางขวา สกอร์ตอนนี้ยังศูนย์ต่อศูนย์นะ เอาแล้วครับเป็นทางฝั่งของเฉลิมพระเกียรติยะลามาตรงกลางยังไงโอ้โหยังไม่ได้ครับปาลูลูถือโอกาสนี้ทิ้งบอลยาวๆกับซ้ายวิ่งมาเกี่ยวปาลูลูเข้าทางซ้ายเปิดไอ้ข้างโอ้โห เกือบไปแล้วครับมาทางกาดขวาได้ไหมไม่ได้ครับเอาแล้วครับเป็น สนุกสนานกันไปนะดูจังหวะนี้ครับเอาแล้วครับทางฝั่งของปาลูลูยังไงโอ้โห ไปแล้วครับเฉลิมพระเกียรติยะลาจะสวนได้ไหมเอาละครับเอาแล้วมีโอกาสเฉลิมพระเกียรติยะลายังไงโอ้โห โดนหัวเต็มๆเลยครับเอาละครับเอาละครับเฉลิมพระเกียรติหน่อยทีนึงนะเป็นเด็กนะ หมายเลขสิบนะดู เอ้ได้ใจผู้ชมเลยครับเจ้า เออก็โย ยังไงโอ้ยเกือบโดนนักชกนะของฝั่ง